คันธชัยสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมนะวันนี้พบเจอกับคันธชัยอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ ไม่ต้องอะไรมากมายเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับคันธชัยนะครับผมวันนี้ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องเหมือนเดิมนะครับผมเป็นประจำทุกๆวันนะครับผมมาทักทายพี่น้องกับเมนูส้มตำนะครับผมวันนี้ นี่เป็นข้าวเหนียว ทานกับข้าวเหนียวนะครับผมนะเมนูส้มตำวันนี้นะครับผมนะเป็นตำโคราชนะครับผม เป็นตำโคราชนะครับผมมาจัดมาเป็นถาดแบบนี้เลยนะครับผมนะพร้อมกับบรรยากาศ ที่เป็นธรรมชาตินะครับผมนะอยู่ในสวนนะครับผมนะนี่ อยู่ด้านหลังของผมนั่นเองนะครับผมนะ ไม่ต้องอะไรมากมายเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ คันเตอร์ชัยน้องมีตังนะครับผมมีปิ้งไก่นะครับผมนะปิ้งไก่แล้วก็มี ไส้ด้วยนะครับผมนะไส้ย่างเป็นไส้ไก่นะครับผมนะ แล้วก็ ตำโคราชนะครับผม น้ำปลาร้านัวๆเหมือนเดิม วันนี้อากาศครึ้ม เหมือนฝนจะตกนะลมเย็นดิ <laughs> ลมเย็นมากเลยวันเนี้ย พี่น้องท่านไหน ไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ท่านไหนก็กลับบ้านภูมิลำเนาก็ ขอให้ขับรถ อย่างปลอดภัยระมัดระวังนะครับผมนะ ถึงบ้าน อย่างปลอดภัยถึงช้าดีกว่าไม่ถึงนะครับผม ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับผม นี่เป็นตำโคราชนะ ใส่หอยมาด้วย ถึงวันนี้อากาศดีนะ อากาศดีมากเลยวันนี้ มาแล้ว เด็กแว้นมาแล้ว <laughs> สงสัยได้กินไก่ย่าง <laughs> ฟังเสียงนกร้องเพลินเพลินดีเหมือนกัน <laughs> เสียงธรรมชาตินะครับผมนะ ธรรมชาติแท้ๆเลย <laughs> นกเอี้ยง เอาครับผม สำหรับวันนี้คันธชัยนะครับผมนะก็ พาพี่พาน้องนะครับผมนะมาทานตำป่าด้วยกันนะครับผมนะอยู่ข้างสวน ไม่ใช่ป่านะครับผมนะด้านหลังผมเนี่ย <laughs> เป็นสวนครับผมนะ สวน แบบปลูกหลากหลายนะ มีท่อน้ำด้วยเขาเดินท่อน้ำมาด้านหลังผมเนี่ย เอาครับผมวันนี้ก็ สนุกอร่อยนะครับผมนะ เพราะบรรยากาศใต้ร่มไม้ลมพัดเย็นนะวันนี้นะลมพัด สบายๆนะมีแดดนะแต่ยังไม่ร้อนนะครับผมนะแดดมีนะแต่ยังไม่ร้อน เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับกันทชัยวันนี้นะครับผมนะขอขอบคุณนะครับผมนะ ขอขอบคุณและสนับสนุนเพื่อนๆทุกวันนะครับผมนะทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้กันทชัยขอจากตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับผมนะเอาไว้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะแล้วก็คลิปต่อๆไปของคันทชัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับผมสวัสดีครับ